สำนักข่าว เอ เอฟ พี อ้างแหล่งข่าวเปิดเผยว่าศาลเมียนมาได้ตัดสินโทษจำคุกนางอองซานซูจีผู้นำรัฐบาลพลเรือนที่ถูกกองทัพก่อรัฐประหารยึดอำนาจไปเมื่อปีก่อนเป็นเวลา หก ปีในคดีกล่าวหาว่ากระทำทุจริตโดยแหล่งข่าวระบุว่านางซูจีถูกตัดสินจำคุก หก ปีในฐานความผิดทุจริตรวม สี่ ข้อหาและว่านางซูจีในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีดูมีสุขภาพดีและไม่ได้มีถ้อยแถลงใดหลังจากการถูกตัดสินโทษครั้งนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นางซูจีได้รับโทษจำคุกเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีฐานทุจริตปลุกปั่นยั่วยุให้ต่อต้านกองทัพละเมิดกฎควบคุมโรคโควิด สิบเก้า และกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการสื่อสารโทรคมนาคมนอกจากนี้นางซูจียังเผชิญกับการถูกดำเนินคดีอาญาอีกหลายข้อหารวมถึงการฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยความลับทางราชการและการทุจริตการเลือกตั้งซึ่งอาจได้รับโทษจำคุกรวมกันเป็นหลายสิบปีหากถูกตัดสินว่ากระทำผิดในข้อกล่าวหาดังกล่าวทั้งหมด